สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ จากหนังสือ The Bitcoin Standard กันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ บนโลกใบนี้ มันเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยนะครับ คำตอบตามแนวคิดนี้นี่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสมองที่ใหญ่กว่า หรือการมีภาษาที่ซับซ้อน แต่คือความสามารถพิเศษสุดๆ ของเราในการร่วมมือกันเป็นกลุ่มใหญ่มากๆ และเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความสามารถนี้ ก็คือเงินนั่นเองครับ เอาละครับ นั้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าไอ้คำว่าเงินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะความหมายของมันเนี่ยลึกซึ้งกว่าแค่เหรียญหรือธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเยอะเลยครับ อยากให้ลองมองเงินในฐานะเทคโนโลยีอย่างหนึ่งดูนะครับ มันคือจะว่าไปก็เหมือนระบบปฏิบัติการของสังคม ที่ทำหน้าที่เป็น layer แห่งความเชื่อใจกลางๆ ที่ทำให้คนแปลกหน้านับพันล้านคน สามารถแลกเปลี่ยนคุณค่าแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้จักหรือไว้ใจกันเป็นส่วนตัวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มนุษยชาติต้องผ่านการลองผิดลองถูก เพื่อค้นหาเงินที่ดีมาเป็นพันๆปีเลยนะครับ คือมันเริ่มตั้งแต่ยุคแรกของการตรงๆที่มันวุ่นวายมากๆ ขยับมาเป็นการใช้เปลือกหอย ซึ่งพกง่ายจริง แต่ก็หาเพิ่มได้เรื่อยๆ มันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนมาถึงยุคเหรียญโลหะที่ทนทานขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทองคำก็กลายเป็นผู้ชนะครับ เพราะมันมีคุณสมบัติที่เงินที่ดีควรจะมี ครบถ้วนที่สุดเลย และนี่แหละครับ คือคุณสมบัติ 5 ข้อที่ตกผลึกมาจากการทดลองของมนุษยชาติ เงินที่ดีเนี่ยต้องทนทานไม่พังง่าย พกพาสะดวกแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆ ได้ ตรวจสอบได้ง่ายว่าเป็นของจริงไหม และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันต้องหายากครับ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับ โดยเฉพาะความหายากของมัน ทองคำเลยถูกเปรียบเลยว่าเหมือนเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กักเก็บพลังงาน หรือก็คือเวลาในชีวิตของมนุษย์เอาไว้ การที่เราถือทองคำมันก็เหมือนกับการถือแรงงานและความพยายามที่คนในอดีต ใช้ไปเพื่อขุดมันขึ้นมา แล้วเราก็สามารถส่งต่อคุณค่านั้นข้ามยุคข้ามสมัยได้เลย แต่ถึงแม้ว่าทองคำจะดูเกือบสมบูรณ์แบบนะครับ มันก็ยังมีจุดอ่อนที่สำคัญมากๆอยู่ โดยเฉพาะเมื่อต้องนำมาใช้ในโลกยุคใหม่ และจุดอ่อนนี่แหละครับ ที่นำไปสู่การผิดสัญญาครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเงินเลยทีเดียว เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ คือทองคำเนี่ยมันทั้งหนักทั้งเสี่ยงต่อการขนย้ายใช่ไหมครับ ธนาคารก็เลยเข้ามาเสนอทางออก ด้วยการรับฝากทอง แล้วก็ออกเป็นใบเสร็จกระดาษให้แทน แต่ความสะดวกสบายนี่แหละครับที่กลายเป็นช่องโหว่ทำให้รัฐบาลเริ่มพิมพ์ธนบัตรออกมาเกินกว่าทองคำที่มีอยู่จริง และในที่สุดคำสัญญาที่จะให้เราเอากระดาษกลับไปแลกเป็นทองคำได้ ก็ถูกยกเลิกไปอย่างถาวร จุดแตกหักครั้งประวัติศาสตร์เลยก็คือในปี 1971 ครับ เมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศตัดขาดเงินดอลลาร์ออกจากทองคำโดยสิ้นเชิงทำให้นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เงินทั่วทั้งโลกก็กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงิน fiat หรือ fiat money ก็คือเงินที่ไม่ได้มีอะไรมาค้ำประกันอยู่เบื้องหลังเลย มีมูลค่าได้ก็เพราะคำสั่งของรัฐบาลเท่านั้นเอง และผลกระทบของมันคืออะไร มันสำคัญมากๆเลยครับ พอเงินมันด้อยค่าลงเรื่อยๆ เนี่ย มันก็สร้างแรงจูงใจให้คนรีบใช้เงินวันนี้ แทนที่จะเก็บออมเพื่ออนาคตที่ไม่แน่นอน ซึ่งมันก็นำไปสู่วัฒนธรรมการเป็นหนี้ที่สูงขึ้น แล้วการมองอะไรแค่ระยะสั้นๆ ซึ่งตรงข้ามกับเงินที่มั่นคง ที่จะส่งเสริมการออม การลงทุน และการวางแผนเพื่ออนาคต ฟังดูแล้วมันสะท้อนสังคมปัจจุบันของเราไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ และท่ามกลางปัญหาเหล่านี้เองครับ ที่เทคโนโลยีหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อเป็นคำตอบให้กับโจทย์ที่ค้างคามานานในประวัติศาสตร์ นี่คือความพยายามครั้งแรกเลยนะครับ ในการสร้างทองคำขึ้นมาใหม่สำหรับยุคดิจิทัลโดยเฉพาะ ผู้สร้าง Bitcoin ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ ได้ตั้งต้นจากคำถามพื้นฐานง่ายๆ แต่ทรงพลังมากที่ว่า ถ้าเงินคือเทคโนโลยี มันควรจะมีคุณสมบัติอะไร เพื่อให้ทำงานได้ดีที่สุด และนี่คือคำตอบที่น่าทึ่งมาก สไลด์เนี้ยคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ Bitcoin เนี่ยได้นำเอาคุณสมบัติที่ดีที่สุดของทองคำมายกระดับให้เข้ากับยุคอินเทอร์เน็ตเลย อย่างแรกความหายาก มันหายากแบบแน่นอนและพิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์เลยว่ามีแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีทางสร้างเพิ่มได้อีกแล้ว ซึ่งต่างจากทองคำที่เราก็ยังขุดเพิ่มได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แถมยังโอนย้ายข้ามโลกได้ในพริบตา ตรวจสอบได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งใคร แล้วก็ยังแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆได้ง่ายกว่าทองคำแบบมหาศาลเลย แต่สิ่งที่ทำให้ Bitcoin มันพิเศษไปกว่านั้นอีก คือมันไม่ใช่แค่เงินนะครับ แต่มันคือระบบแห่งความจริง ระบบแรกของโลก เป็นเครือข่ายที่กฎกติกาต่างๆ เนี่ยโปร่งใส ถูกเขียนไว้ในโค้ด แล้วก็บังคับใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเป๊ะๆ โดยที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถมาเปลี่ยนแปลงกฎตามใจชอบได้เลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าโลกเราเปลี่ยนมาใช้มาตรฐานเงินแบบนี้ล่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงแรงจูงใจของมนุษย์และสังคมของเราไปได้ยังไงบ้าง ข้อโต้แย้งหลักในหนังสือเล่มนี้ก็คือ มันจะสร้างวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ จากวัฒนธรรมของเงิน fiat ที่เน้นการบริโภค การเป็นหนี้ ไปสู่วัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับการออม การลงทุนอย่างมีเหตุผล และการคิดถึงผลลัพธ์ในระยะยาวมากขึ้น ถ้าพูดในทางปฏิบัติ เทคโนโลยีนี้มอบอิสรภาพทางการเงินในหลายมิติเลยนะครับ มันช่วยปกป้องเงินออมของเราจากการด้อยค่าทำให้เงินทุนไหลเวียนได้อย่างเสรีทั่วโลก เปิดโอกาสให้คนที่เข้าไม่ถึงระบบธนาคารได้มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ไม่มีใครสามารถมายึดหรืออายัดเงินของเราได้ ถ้าเราเป็นคนถือกุญแจด้วยตัวเอง และนี่แหละครับคือแก่นแท้ของปรัชญานี้ เงินที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการเก็งกำไร เพื่อให้รวยเร็ว แต่มันคือเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสามารถปกป้องสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเวลาและแรงงานของเรา เพื่อส่งต่อไปยังอนาคตอย่างสมบูรณ์
ซึ่งทั้งหมดนี้มันนำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ว่าเทคโนโลยีทางเงินที่เป็นกลาง และมั่นคงแบบนี้ จะสามารถกลายเป็นรากฐานใหม่ เป็นเสาหลักที่รองรับอารยธรรมมนุษย์ในยุคต่อไป ได้จริงหรือไม่ นั่นคือคำถามที่มีเพียงอนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบเราได้ครับ